โอเคก็สวัสดีวัยรุ่น Roblox ที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่ในเกม Roblox นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า map Rainbow Friends นะครับหรือว่าภาษาไทยเนี่ยก็แปลว่า map เพื่อนสีรุ้งนั่นเองนะครับก็เราจะมาดูกันว่าวันนี้พี่จะลองมาเล่นแบบโซโล่เดียวนะครับในการเล่น Rainbow Friends เนี่ยก็คือหนึ่งคนนะครับก็คือนั่งรถทัวร์ข้างหลังเนี่ยไอ้คันเหลืองๆเนี่ยไปแค่คนเดียวนะครับเล่นแบบโซโล่ดูที่แบบว่าพี่จะสามารถชนะได้หรือเปล่านะพี่ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับปกติจะเล่นกับ เอฟ ซี หรือว่าเล่นกับคนดูนะแต่ว่าวันนี้ก็ลองแบบมาเล่นแบบคนเดียวดูนะครับก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือร่วงนะครับหรือว่าใช้เวลาในการเล่นนานแค่ไหนนะครับก็มาเอาใจช่วยพี่ด้วยละกันนะฮะโอเคไม่เป็นการไม่เสียเวลาครับผมนั่งไปเลยรถทัวร์คนเดียวเลยครับวันนี้นั่งแบบคนเดียวเพลียวๆเลยโอเคมาพิชิตด่านคนเดียวแบบรถทัวร์แบบเหมือนเป็นแบบมองแบบ วี ไอ พี เลยอะคนเดียวแบบชิวๆโอเคโอเคมาแล้วตอนนี้เรานั่งอยู่ในรถบัสคนเดียวเลยครับผมแบบโซโล่เดียวเลย นะฮะต้องรอดครับผมตานี้ต้องรอดตกลงไอ้ตัวที่แบบปัดป้ายเนี่ยมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาจริงมี cutscene ด้วยนะครับมี cutscene เล็กๆน้อยๆให้เราได้รับชมด้วยฮะ เป็น cutscene แบบรถบัสคว่ำเรียบร้อยคว่ำแล้ว โอเคมารถบัสคว่ำ oh my god แล้วเราก็โดนดึงไปอ้ายช่วยด้วย oh my god โอเค โดนดึงมาไหนเนี่ย นี่มาคนเดียวแบบโซโล่เดียวเลย โอเคมาแล้วตอนนี้เริ่มเกมแล้วนะครับภารกิจแรกนะครับไม่ได้รอหาบล็อกนะครับบล็อก แบบนี้เลยนะครับเออประมาณยี่สิบสี่อันค่อนข้างเยอะนะโอเค หลังจากที่เรามาคนเดียวนะครับอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับอาจจะใช้เวลานานนิดนึงแต่ว่าเราจะเล่นผ่านได้เว้ย คือแบบ เราสามารถผ่านได้เราสามารถผ่านได้ เว้ยเดี๋ยวเจอไวมาก โอเคตัวนี้ได้มาแล้วเจ็ดอันว่ะคนเดียวชิวๆเลยสบายมากบอกเลย ตัวนี้เราหาไปได้แล้วเจ็ดอันนะครับเราวางไปที่ตรงกลางแล้วเจ็ดอันแล้วเดินโอ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหไอ้ฟ้าขนาดมาคนเดียวเนี่ย ขนาดมาคนเดียวโอ้โหโอ้เจออีกแล้วว่ะ ขยันเจอจริงเลยตัวเนี้ย เอาจริง โอ้โหขยันมาตัวด้วยเนี่ย
Nope.
ไปไหนก็เจอจริงๆเลยตัวเนี้ย โอเคตอนนี้เราหาบล็อกมาได้แล้วสิบสี่อันนะครับเหลือแค่ สิบอันเท่านั้นสิบอันเราก็จะสามารถชนะได้เลยนะครับก็ถือว่าไม่นานนะค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว ขาดได้แค่สิบอันเอง ว้าเจออีกแล้ว อุ้ยมันเจอบ่อยมากเลยอะขนาดเล่นคนเดียวเนี่ย โอ้โหมันเดินมั่วไปหมดเลยอะโอ้ my god ตามมาดีตามมาดีตามไม่ทันละกันวิ่งตามไม่ทันละกัน ดีนะตัวนี้มันวิ่งช้าถ้าวิ่งเร็วนี่ชิบหายเลยนะ เรียบร้อยอุ้ยขาดอีกอันเดียวเอง อันสุดท้ายไปอยู่ไหนโอ้ยเจอแล้วโอ้โหมาแอบตรงนี้เองอุ้ยครบแล้วว่าถือว่าจบไวมากเลยนะโอเคภารกิจแรกถือว่าไม่ไม่ยากครับผมไม่ยาก แต่ไม่กับความเก่งของตัวเองหนึ่งทีครับอุ้ยไม่ยากไม่ยากแต่ว่าก็หนีตัวฟ้าไอ้ฟ้านั่นบ่อยมากเลยนะ ค่อนข้างบ่อยโอเครอบนี้เป็นตัวละครเพิ่มใหม่ตัวนะครับก็คือน้องเคียวนะครับชื่อว่าน้องกรีน โอเคมาด่านที่สองนะครับหรือว่า stage ที่สองนะครับมันให้เราหาอาหารหมาครับผมดูยังไงก็อาหารหมาใช่ปะ เออบางคนบอกเออมันเป็นอาหารเอเลี่ยนนะครับมันที่ว่าไม่ใช่มันอาหารหมาเลยดูดิ โลโก้สัญลักษณ์แบบนี้อาหารหมาชัวร์ครับอาหารเอเลี่ยนอะไรไม่ใช่อยู่แบบนี้นะพี่ว่าโอ้ my god ว้าย ตกใจ หนีทีเดียวสิบอันนะครับแล้วนอนโคตรตึง หาทีเดียวสิบอันเลยอะตึงเกินปุยบุย โอ้โห เหลือห้าอันเราก็จะครบละ อุ้ยเจอน้องกรีดีแล้วโอ้ยไม่นะมันยืนขวางทางเราเลยอะ อุ้ยตรงนี้มีไหมเนี่ย ตรงนี้ไม่มีขาดอีกขาดอีกอันนึงอะ โอเคได้เป็นไงไอ้เขียวนี่มันตาบอดนะมันตาบอดนะครับมันไม่มองไม่เห็นเรานะครับแต่ว่าอย่าไปเข้าใกล้มันดีกว่า โอเคขาดอันสุดท้ายว่ะเหลือแค่อันนึงแต่ว่าอันสุดท้ายเราเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยนี่ไงเจอแล้วอันสุดท้ายอุ้ยง่าย easy อะครับเป็นนอน ขนาดมาคนเดียวเนี่ยจะจบเร็วมากเลยอะเอาจริงปะไม่ใช่เวลาไม่กี่นาทีเองก็แบบสามารถจบด่าน stage สองได้แล้วอะ oh my god ตบมือกับตัวเองอีกทีนึง โอเคต่อไปนะครับน้อง orange มานะครับตัวนี้ชื่อว่า orange นะครับหรือว่าจิ้งจกย้อมสีฮะ โอเคมา stage ที่สามนะครับมันให้เราหาเออฟิวครับผมฟิวทั้งหมดสิบสี่อันนะครับสิบสี่อันมา เอาเราไปฝั่งนี้ก่อนแล้วกันไม่ยากไม่ยากครับตรงด่านแรกเราจะผ่านได้รวดแบบรวดเร็วเลยรอบนี้ก็อาจจะไม่ยากนะครับรอบนี้มาจะมีตัวที่มาเพิ่มก็คือน้อง orange นะครับหรือน้องส้ม เราจะได้เจอน้องส้ม รอบนี้ที่มีเพิ่มมามาก็จะเป็นน้องม่วงนะน้องม่วงมันจะอยู่ใต้ท่อระบายน้ำเว้ยถ้าเราไปไปยืนตรงน้ำเนี่ยเราจะโดนดึงได้เลยแต่ว่าตอนนี้น้องม่วงมาอยู่ตรงนี้นะ อ่าแต่ถ้าแบบน้องๆอาจจะอยากเห็นน้องม่วงเดี๋ยวพี่พาไปดูเว้ยแต่ว่าพี่ไม่เหยียบให้ลงไปนะ พี่ต้องชนะให้ได้ อุ้ยน้องส้มมา น้อง orange มาน้อง orange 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 มา orange มา คุมโปงก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งมานะ ลงไปข้างล่างเลยลงไปข้างล่างเลย เว้ย อย่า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  ไปทางไหนก็เจอ อย่าน้องฟ้า ไปดูกันเลยไหม เอ้ย ขยันมาด้วยเนี่ยตัวมันเนี้ยขยันทำงานด้วยนะวันเนี้ยขยันไล่จริงเลยวันเนี้ยปกติตอน stream อะไรมันไม่ค่อยไล่เราเลยเว้ย พอรอบนี้ขยันไล่จริงๆเลยโอ้ my god โอเคอันสุดท้ายครบแล้วอุ้ยผ่านเร็วมากไอ้ ง่ายเกินอุ้ยขนาดเล็กคนเดียวนะเนี่ยโอ้โคตรชิวอะครับน้องๆ โอเคมาตานี้เป็น stage สุดท้ายนะครับในการเล่นแบบทำภารกิจนะมาแน่เราหาเราหาถ่านไฟฉายนะครับเก้าอัน ไม่ยากไม่ยากนะครับแต่ว่าต้องเล่นด้วยห้องมืดๆนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร มีไฟฉายมาอันนึงอาจจะช่วยได้บ้างแหละ โอเคมาเรามาต้องมาหาถ่านไฟฉายก่อนเก้าอันนิดเดียวเดียวเอง นิดเดียวเองเราพูดอะไรเนี่ยพูดงงๆโอเคไป วีน้องเขียวย่า โอ้เกือบโดนน้องเขียวซวบแล้วเนี่ยโอ้ my god จะเจออีกแล้วเนี่ยโอ้ขยันมาซะด้วยเนี่ยขยันไล่บ้างไอ้ โอ้โหตอนเดี๋ยวนี้พอเล่นคนเดียวแล้วมันเล่นยากนะแอบเล่นยาก ถ้าเล่นหลายคนมันจะเล่นง่ายกว่าเล่นคนเดียวแอบเล่นยากกว่า หน่อยนึง จะเจอน้องส้มน้องส้มน้องส้มกำลังจะมา นี่ไงโอ้โหน้องส้มน้องส้มน้อง orange น่ารักเหมือนจิ้งจอกย้อมสีเลย แอบน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย วินี่ไงน้องม่วง น้องม่วงน้องม่วงถ้าเราเหยียบน้ำนะครับเราตุยแน่เลยเว้ยเพราะฉะนั้นเราต้องเดินตรงกลางไว้ผ่ากลางไว้มันไปพอดีเลยอย่าได้อย่าเพิ่งมา โอเคครบแล้วเก้าอันโอเคครบแล้วตัวนี้ได้ได้ถ่านครบแล้วเก้าอัน สบายสบาย easy มาก โอเคเดี๋ยวไปใส่แล้วก็ครบเลยเว้ยเราจะได้ผ่านเลย อุ้ยเล่นคนเดียวเนี่ย ขนาดเล่นคนเดียวสามารถทำอะไรเรามาได้นะครับพี่โคตรตึงครับน้องๆเย่ ใส่เดียวผ่านเลยอ่ะ โอเค โรงงานนี้เขาใช้แบตเตอรี่เหรอวะ ใช้แบตเตอรี่ที่เป็นถ่านก้อนอะนะ โอ้แล้วไฟติดด้วยโอ้ my god มาโอเค รอบนี้นะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับมาดูกันว่าเราจะได้หมวกอะไรอยากลุ้นเหมือนกันเฮ้ยได้เป็นอุ้ยได้เป็นน้องฟ้าน่ารักโอ้ my god ได้เป็นหมวกน้องฟ้าอุ้ยคนเดียวผ่านมาใช้เวลาประมาณพี่อัดไปด้วยนะครับตอนนี้พี่ใช้ประมาณประมาณสิบกว่านาทีเองนะครับเล่นคนเดียวจบภายในสิบนาทีอ่ะ สิบกว่านาทีนิดๆนะครับค่อนข้างเร็วมาก โอเคมาเกมเริ่มแล้วนะครับมีน้องฟ้านั่งเพื่อนสายลุง โอเคตอนนี้เป็นตาสุดท้ายแล้วน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะน้องฟ้าน่ารักแล้วเราได้ได้ได้หมวกฟ้าเลยนะเราได้หมวกสีฟ้านะครับเป็นตัวพระเอกเลยโอ้ my god โอเคเขาบอกว่าห้ามเหยียบลูกโป่งใช่ปะเหยียบสักอันหนึ่งจะเป็นไรไปใช่ปะปัง อ้ามันมาเลยขอโทษครับขอโทษครับชิบหายจะตุยไปเนี่ยวิ่งมันไล่มา วิ่ง มันมาแล้วประตูเปิดโอเค ภารกิจต่อไปนะครับไม่ให้เราดันอันนี้นะดันอันนี้ออกเพื่อเราจะได้เปิดเดินไปข้างหน้าต่อได้โอเคได้แล้วไปเลยวู้ ขออนุญาตใช้ได้เลยละกันไปเลยจ้า ว้าว โอเคตอนนี้เราออกมาข้างนอกได้แล้วนะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ แบบโซโล่เดียวก็ยังเอาพี่ไปลงอะครับพอดีพี่ตึงครับวันนี้เป็นไง ยิ้มให้กับตัวสีฟ้าที่กำลังเดินมาหนึ่งทีเป็นไงเดินมาพอดีด้วยน่ารักโอเค นี่นี่นี่ แงะเรียบร้อย โดนบีบไปแล้ว
Oh my God, what the hell?
แงะแล้วก็โดนดึงไปแล้วโอ้ my god โดนตัวอะไรดึงไปไม่รู้ เย้ ชนะแล้ววู้ฮู้ โคตรตึงอะครับนอนเย่ you survival นะครับคุณเอาตัวรอดชีวิตรอดได้สำเร็จ นี่ Rainbow Friends ชื่อเกมนี้นะ Rainbow Friends นะครับเย่ชนะแล้ว โซโล่เดี่ยวก็เอาพี่ไปลงอะครับนอน ตับมือ สนุกมากนะครับใครที่แบบอยากเล่นนะครับก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับเป็นแบบที่แบบสนุกมากสนุกมากครับผมสนุกมากอุ้ยมี cutscene ต่อด้วยเว้ยดูเหมือนว่าผมจะประเมินมันต่ำไป นี่น้องเลดน้องเลดน่ารักน้องเลดแอบน่ารักนะตัวเมื่อกี้เย่ผ่านแล้วครับผม สร้างโดยลอยสเตฟอร์ด และชาล เฮ้ยชื่อโคตรเท่อะโอเคผ่านแล้วเรียบร้อยโอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามพี่อรอนด้วยละกันนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผมบ๊ายบาย see you จุ๊บหมวกบ๊ายบาย